สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Broforce กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในภารกิจที่เจ็ดนะฮะซึ่งภารกิจที่แล้วเราได้เจอ action star คนใหม่ไปสองคนเนาะเดี๋ยวภารกิจนี้เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าเราจะเจอ action star คนใหม่คนไหนอีกนะฮะไปเข้าไปดู กันเลยดีกว่า ลุย นี่จอดฮอทับซะเลย ย่าภารกิจนี้มาในเมืองอีกแล้วนะฮะ น่าจะเป็นแบบเมืองที่มีสงครามมาดูจาก ตึกต่างๆแล้ว ช่วยเพื่อนก่อนเลย พี่โรบอันนี้อะไรนะ ชื่อชื่ออะไรนะในหนังจำไม่ได้แล้วอะ ชอบจริงเลยด่านนี้ ตรงประตูไม่ต้องเก็บไว้ฮะยิงทิ้งให้หมด ขึ้นมาแล้วโอ้ย อือฮึ ตึกพวกนี้เขาไว้ทำอะไรเนี่ยดูเครื่องต่างๆ พี่มาแล้วไอ้หนู เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่ รอบนี้มันจะเกาะอีกไหมรอบที่แล้วมันไม่ยอมเกาะเออเกาะเถอะ อยู่นี่เว้ยไอหมาไอหมาโง่ไอหมาโง่ เยอะตัวใหญ่ด้วยอ่ะ นี่เลย เอา ให้ สงสัยได้ซื้อจอยใหม่ฮะท่านผู้ชม อืมเกือบโดนงับหัวแล้วมันเมื่อกี้นี้ แท็กซี่ เรียกแล้วไม่จอดนี่แน่ ใคร โอเค ปู่บุตรวิลิตของเรา เอ้ยยิงโดนถังน้ำมันพอดีเลย ยิงแหลกแหวก กำลังจะบอกว่ายิงแหลกแหวกโพงหญ้าเลย ไม่ทันละ โดนแหวกซะก่อน โอ้โหมีดโคตรแหลก โอเคไม่มีอะไร เอ๊ะเราเก็บธงมาหมดแล้วเนาะ ต้องไปแล้วล่ะฮะไม่น่าโดดถึงฮะอย่างไกล มาแล้ว โอ้โหมีด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงงเอ๊ะงง บังไฟขึ้นไปแล้ว โอ้โห ขึ้นไปดีไหมเนี่ยอะไรจะหล่นใส่หัวไหมเนี่ย โอ้ยโหดีนะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนะ รอจังหวะฮะรอจังหวะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ซ้ำซ้ำซ้ำศพซ้ำศพไม่ได้ละ จะซ้ำศพแล้วไหน เฮ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย กำลังจะโดดขึ้นฮอเลยโถเอ้ยจะผ่านอยู่แล้ว อะไรกันครับเนี่ย ไอ้จะผ่านอยู่แล้ว มา อืม พี่นีโอ ความหวังอยู่ที่พี่แล้ว อืม อะไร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  เดี๋ยวนะเพื่อนเราอยู่ตรงไหนอีกเพื่อนเราอยู่ตรงไหนอีก ต้องมีสิ เหมือนข้างล่างมันมีเพื่อนเราอยู่นะ ไปดูก่อนไปดูก่อนฮะ เราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่ไงนี่ไงดีนะลงมาดูไปเอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วดูเกือบแล้ว มีเพื่อนเราไหม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เครื่องนี้อีกแล้ว นี่แน่ คราวที่แล้วเรามีบทเรียนฮะ วาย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 ไอ้บึกไอ้บึก ลงก่อนลงก่อนโอ้ยเกือบตายแล้วนะกูโอ้โห เฉียดหัวไปนิดเดียว อะไรยิงอะไรยิงอะไร เผาซะนี่เผาซะนี่ หล่นไส้พอใจหมดจ้งหมดแล้วนะ อ้าวงง เพื่อนมึงตายไปแล้วยังงงอะไรล่ะ อ้าว ไอพี่บึกหล่นมาตายแล้วเหรอ ไปโลด อือ อืมกระเด็นไปซะไอซาตาน ไปโลด ทิ้งบอมได้เลย ปึ๊บ เฮ้ยด่านนี้สั้นอยู่นะ แปดร้อยมาแล้ว ดีนะเห็นก่อน เอาจังใดดีกับข้างล่าง อืมนั่นแหละเป็นพวกเดียวกันไปซะเออนั่นแหละ ปืนระยะ ปืนยิงโคตรได้สั้นเลยอ่ะ โอ้โห ไหลเป็น น้ำเลยเมื่อกี้นี้ ขึ้นไป ไม่มีอะไรหล่นลงมาแล้วนะ ไปแล้วนะ อ้าวสองพี่น้อง ตระกูลไลท์ไม่ใช่นะฮะอันนี้ใครไม่รู้ผมยังไม่ได้ไปดูเลยว่าเขาคือใคร ใครเอ่ย นี่เรายังไม่เจอ action star คนใหม่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเหลือๆหุบปากซ้ายที่เออ เจ้าคุณลุงช่อง เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แหมหลบซะก่อน เอาเอา หล่นไปโดนเพื่อนพอดี โอ้โหโอ้โห นี่อย่างกระหนังไมเคิลเบย์ อย่างกระหนังไมเคิลเบย์ นี่เราลงมาถูกทางเพราะว่าเนี่ย มันมันรู้สึกมันลงไปเรื่อยๆเลย อืม ผมข้องใจผมขอขึ้นไปดูหน่อยนะ เหมือนตอนแรกมันเหมือนมันมีทางไปข้างบนอยู่นะ แต่ทางก็พังเรียบเลย แต่มันก็ไม่จุด checkpoint ให้เรานะข้างล่าง เพื่อความสบายใจของตัวผมเองฮะ ขอขึ้นไปดูหน่อยแล้วกัน โอเคน่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่า โอเคสบายใจ เราจะได้ไม่ต้องมีอะไรมาค้างคาใจฮะ ไหลลงไปค่อยๆไหลลงไป รู้สึกไอ้ไม้แหลมๆนี่เยอะมากนะโดดพลาดไปเกือบแล้ว โดดพลาดนี่น่าจะ ทะลุตัวฮะ อ๋อมีลิฟต์นี่ว่า อัดลงไป โอ้ มีเจ้าหน้าที่รอต้อนรับไม่ต้องรองรับ ไม่อยากเจอ เอาโยนของพวกเดียวกันนี่แหละเอางง งงอะไรตัวแตกไปซะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆขอยิงหน่อยเถอะขอยิงหน่อยเถอะขอยิงหน่อยนะ เออเอา ลิฟต์หล่นไปเลย เวรกรรม ใครเอ่ย ผีชักของเรานั่นเอง บึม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  อย่างนั้นหนังไมเคิลเบย์เฮ้ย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  ต้องค่อยๆไหล มาแล้วพระเอกมาแล้ว ตัวหายตัวหาย นี่เลยจุดบั้งไฟเลย ไปโลดนั่นแหละดีมาก ไอ้ซาตานอยู่ข้างล่าง ตรงประตูเขาไม่ใช้กัน เฮ้ย Rocketeer ไอ้ยา โหหนังในตำนานเป็นหนังที่ผมอยากให้เขา remaster มากเลยนะ เคยดูตอนเด็กๆอ่ะ นี่หัวหายหัวหาย ไม่เจ๋งนะกดกระโดดแล้วแบบยิงไฟออกมาด้วย เอ้า ก็ยิงโดนไม่ตายล่ะ ยิงฉันเหรอนี่ไปเลย เกือบโดนหัว อยากเล่นอีกอ่ะ โอ้ได้เล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ ทีนี้เราได้ action star อีกหนึ่งตัวนะฮะ อีกหนึ่งคนได้อีกหนึ่งตัวดี โอ้พี่อินเดียนาโจน เนี่ยพอจะแรงก็แรง งง นะ โอ้โห โอ้ยอะไรพี่อินเดียนาโจนด้วย หายแล้ว เอาพี่ปีนได้ด้วย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้โหโอ้โห ไปแล้วจ้า โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลโอ้ยโอ้โห ไปไงต่อ เวรกรรม ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วชีวิตนี้ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โดนแล้วหนึ่งดอก อ๋อโอเคโอเค โดนอีกหนึ่งดอก ติดสิติดสิติดสิติดติดสิเออ เออนั่นแหละติด ติดปอด ไม่มีทางไปแล้ว โอเคยังดีนะติดตรงนี้ ผมเมื่อกี้ไม่รู้นะฮะไม่รู้ตอนที่แบบมันไปกลางทางแล้วอะ โบเขาให้หนึ่งดอก อย่าสโลนานอย่าสโลนาน อ้าว พี่คุณเนี่ย โดนระเบิดใส่โอ้ยชีวิตกู มาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว ด่านนี้จะกี่นาทีอีกวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่น่าได้ตัวพี่หัวทองเลยอ่ะ โอ้โหมันจุดระเบิดแบบ โอ้ยอันนี้ผมขอยอมตายนะ คือแบบ อืมเอ๊ะแต่ระเบิดมันต่อยได้หรือเปล่าวะ โอ้ดู ดูหัวหน้าเราตะโกน เออต้องพี่คนนี้สิต้องพี่คนนี้สิ เลยเหอะพ่อคุณรออยู่เนี่ย ไม่ให้ลีลาเหลือเกิน แกล้งกูปะเนี่ย โดด slow motion อุ๊ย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  โดนโดนอะไรดีมากด่านสุดท้ายแล้วหรือเปล่า โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค สโลอะไรเยอะแยะอย่าหล่นมาใส่หัวกูนะกูซาพาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอเค โอ้โหโลกกระจายโลกกระจาย โอ้ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะฮะวิ่งหนีอย่างเดียวเลย เออ ฮะ จบแล้วเหรอ ไวแท้ภารกิจที่เจ็ด โอเคครับก็จบกันไปกับภารกิจที่เจ็ดแล้วนะฮะก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของผมด้วยละกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าเดี๋ยวมาเจอกันภารกิจหน้านะครับ